เอาโยนปุ๋มโบราณพี่น้อง
ตอนนี้ทำการโยนปุ๋มนะบัด
ปุ๋มแบบโบราณเฮา
โยนปุ๋มปลาเขามาเต็มเลยบัด เต็มแหเต็มบุ ที่นี่เนาะ
นี่แหละนี่แหละ
ว้าว ปลา ลังๆ มารวยๆ จะปากจะปาก ปลาได้ครับ ปลาได้
สักครู่ สักครู่ รอสักครู่
ผมมาอยู่
เริ่มสงสัยแล้วบ่ ได้ไป
ได้แล้ว โอ้โห บ้า ถือคักแท้ ฝีมือเลยว่ะ
เอาบ่
เขาพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ ออกไป ออกไป
ออกมา
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว เดี๋ยว
ให้จวดๆ ไป
ไปงมกันเนี่ย ถือตัวใหญ่สิเอิ้นแม่แหลกออกไปแม่ ไพ่ออกเลยแม่
เอามาดอก
พุ่งไปเลย
แม่นหลายอยู่
อีไพ่ออกไป ไพ่จวด
ที่หนาว
หนาว บ่ถือตัวใหญ่บ่ต้องลงมา อีไพ่พวดออกไปเลยแม่ พี่น้อง ได้ล่ะ แม่พุ่งไปเลยแม่ หันแม่ โอ้โห ผ่านแล้วเฮา นะ บ่ซูนแล้ว เดี๋ยวสิลองอัน
ม่วนปานนี้
เดี๋ยวสิลองบาดบ้าเหมือนกันนะ อันนี้ต่ำนี่สินั่น มันบ่ออกเลย ยังบ่ถึงมันอยู่แหม่ อันอะไรอะ ที่มันถึงยังวะ
มันขึ้นเลยสิ
ไหนยัง ว่าดินวะ ว่านดูดู <laughs> ว่านดูพี่น้อง โอ้
เออ หัวว่านหมู่บ้านเดียว
อ้าว เบิ่งเนาะ
เออ เอาเลย มันสู้เลยอยู่
บ่ เอา เอา มันถือพี่น้อง โอ้ย ไฟออกไปจวดเลยว่ะ ถืกอยู่เด้ มาแล้วเขาไปถืกอยู่เลย
ปล่อยอยู่
ถืก ถืกผู้เดียวล่ะ บ่ได้น้อยก็ได้หลายละ แม่นบ่ หมานตัวนี้หว่านดีปานนี้พี่น้อง เฮ้ย กินแล้ว กินแล้ว
โอ้ นั่นดิ โอ้ย ได้อยู่ ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ งาม ปลานิลอยู่พี่น้อง เออ สิปลานิลตัวหนึ่งอยู่ โอ้ ดูมันสิวืดว่ะ เอาปลาเข็งก็มีนะยักษ์ ปลาเข็งก็มี ปลาเข็งมี กด กด
เสียบเลย
ดีละ เฮ้ย งับมาอีก งับมาอีกงับอันนั้นมาอีก
พอดีเลย
เออ โอ้ย พอดีเลย โอ้ เอาตัวรอดได้อยู่ตัวนี้พี่น้อง
มันอยาก
โอ้ย ออกก่อนนะ
ไปบ้าน ไปบ้าน บ้านมั่วด้วยบ่